รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ TV Thunder และอัมพลฟู้ด เสนอ At Night Variety.
ครับ สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ At Night Variety เช่นเคยนะครับ กับผมไซม่อน เคสเลอร์ครับ
มัน พี่ว่าพอดีกว่ามั้ง
หมายถึงว่า
เนี่ยเล่นแบบนี้พอดีกว่ามั้ง
งั้นไม่ผมกำลังแบบว่าจะขึ้นไปนี่ไงแบบว่า
เป็นไร
ขึ้นไปโชว์ตามแบบว่ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ต้องดีกว่าผมว่าเก็บโพเดียมดีกว่านะครับให้อยู่อย่างนี้เรามาเปิดปกติดีกว่านะครับ
ขึ้น อ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ At Night Variety เช่นเคยครับกับผมไซม่อน เคสเลอร์ฮะ
และผมจิฟโฟ่จิราวัฒน์ครับ
รายการดีๆของคนที่รักในการกินหลงไหลในการกินวันนี้มาอย่างนี้นี่คุณมาอย่างนี้กันเลย
ผม ยังไงฮะ
Yo what's up bro
บู
yeah
บู บู
ไม่ ไม่ใช่โบเหมือน
เอ้า
bro bro ที่แปลว่าเหมือนแบบ brother แบบพี่ชาย
เอ้า อ๋อ
brother อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เข้าใจผิดนึกว่าคุณชวนผมมาหอนอะไรที่นี่
ไม่คือจริงๆที่ผมทักทายแบบนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยร้านที่ผมจะพาคุณไปวันนี้มันเป็นร้านแบบสไตล์ฝรั่งแบบนิวยอร์ก
คุณจะพาผมมาทานอาหารสไตล์นิวยอร์ก
เหมือนตอนนี้เราซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเดี๋ยวเราเข้าในร้านปุ๊บเนี่ยคุณถึงนิวยอร์กแล้ว
ครับ เฮ้ยถามจริง
จริง
บ้านิวยอร์กแต่มันอยู่ที่กรุงเทพ Bangkok อยู่ยังไงผมนี่สงสัยมากว่าผมอยากจะกินเอาเฮ้ยมันไม่รอพี่โอ้โหไปกันเลยครับผู้ชม
เอาละคุณผู้ชมฮะกลับพบกับ At Night Variety นะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ในร้านสไตล์แบบว่านิวยอร์กนะพี่จิฟโฟ
ครับผม
คือเราแบบดูดีขึ้นมาทันทีเลย
ดูดีมาก
ดูมีคลาสขึ้นมาทันทีเลยดูแบบดูหล่อเลย
ดูดีมากข้างนอกถ้าข้างนอกนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะด้านนอกเนี่ยจะมีหิมะตกด้วย
เดี๋ยวนี่เราอยู่ประเทศไทย
อ๋อเหรอฮะ
แค่บอกว่าข้างในสไตล์นิวยอร์กเฉย
อ๋อสไตล์ของเขานี่ใช่เลย
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันดีกว่าครับว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็ที่ร้านของเขาเนี่ยมีเมนูเด็ดอะไร
ถูกต้องครับผม
ค่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ผมชื่อสุรดิตจันทร์ศรีชวรานะครับ
ครับ
ก็ร้านอาหารนี้ชื่อ Tribeca Restobar ครับ ครับผม
ทีนี้ผมอยากทราบที่มาครับของชื่อร้านนะครับ Tribeca นี่มายังไงครับพี่
ครับผม ก็ Tribeca จริงๆ ย่อจะเป็นคำย่อมาจากคำว่า Triangle Below Canal Street
โอ้โห
ซึ่งTriangle Below Canal Street ก็จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในรัฐแมนฮัตตันในรัฐนิวยอร์กนะครับ
อ่า
ก็อาหารของเราก็จะเน้นรสชาติทางด้านนิวยอร์กแล้วก็จะตรงหมู่บ้าน
ครับ
Tribeca เลยครับก็ซึ่งจะมาจากชื่อย่อ
คือจะเหมือนเราได้กินที่นู่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คือไม่ต้องไปถึงหมู่บ้านนั้น
โอ้โห แล้วสูตรอาหารครับสไตล์นิวยอร์กเนี่ยครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวเน้นเสียงทำไม
accent ให้มันถูกต้อง
โอเคโอเค
นะฮะสไตล์นิวยอร์กเนี่ยพี่มาจากที่ไหนครับผม
<laughs> ผมได้มีโอกาสไปเรียนทำอาหารด้วยที่ ประเทศอังกฤษ Le Cordon Bleu โรงเรียน Le Cordon Bleu ผมก็เลย
ครับ
ดัดแปลงหลายจากตำราแล้วก็สูตรผมก็เอามาดัดแปลงหลายอย่างอาหาร
ครับ อ
อืม
ของเรานี่จะออกแนวพวกModern
ืม
American ซึ่งจะมีวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็จะเน้นวัตถุดิบ
อืม
แล้วก็รสชาติเราก็จะเน้นเป็นรสชาติต้นตำรับอเมริกันเลยครับ
พี่ดิดช่วยไล่ทีละอันหน่อยว่า
เออแต่ละเมนู
อันไหนเนี่ยมันเด็ดยังไงอันนี้คือเมนูเด็ดของร้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นปลาเราเรียกว่า wild snowfish เป็นปลาหิมะธรรมชาติ จะเสิร์ฟคู่กับซอส lobster ครับ
โอ้
อ๋อ
ตัวนี้
เขาบอก
กลมๆทอดๆนี่คืออะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นลูกริซอตโต้ครับ เราจะเอาริซอตโต้มาปั้นเป็นก้อนเป็นลูกบอล
อ่า
แล้วก็เราจะยัดไส้ด้วย lobster
เอาริซอตโต้มาปั้น
โอ้โห
ครับผม แล้วก็เราเอาไปทอดอีกตัวจะได้texture จะได้ตัดกันในจาน จะได้มี texture หลาย texture ในจาน
อ๋อ
โอ้ย
อันนี้จะเป็นดอกกะหล่ำบดครับ
มันบด
กะหล่ำบด
ฮะ
กะหล่ำบดก็
ไม่ใช่มันบดด้วย
ไม่ใช่ครับ เป็น cauliflower จะเป็นกะหล่ำขาว เราเอาไปบดแล้วก็ทำเป็น puree ครับ
อันนี้ผมขอสุดท้ายนะผมดูแล้วมันแบบสวยงามมากเอาอันนี้ก่อน
ได้ ดูสวยงามมากอันนี้ครับ
ครับผม อันนี้ของโปรดผมเลยจริงๆอัน
คือ
อ่า
นี้จะเป็นขาเป็ดหรือว่า duck confit นะครับ คือเราจะเอาขาเป็ดนี่มาตุ๋นกับมันเป็ดไว้ประมาณ8ชั่วโมง
มันเป็ดมันช่วยอะไรในการ
ทำไม
ครับผม
ตุ๋นฮะ
ก็อย่างแรกคือมันจะช่วยให้ขาเป็ดนี่นุ่มมากครับ แล้วก็มันจะไม่ให้รสชาติของเป็ดนี่หายไป คือถ้าเราใช้น้ำมันอย่างอื่น
อ๋อ
ถ้าเราใช้น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอก
อะไรนี้มันจะอาจจะทำให้รสชาติของเป็ดเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือตัวนี้นี่คือจะนุ่มจะกรอบนอกนุ่มในมากครับคือ
อ๋อกรอบด้วย
ใช่หนังจะกรอบมากแล้วก็ตัวเนื้อนี่จะละลายในปากเลยครับ อันนี้จะเป็น
อ๋อ
blackberry sauce เรามาเคี่ยวกับเลือดเป็ดครับ
โอ้โห
แล้วก็ ใช่ซอสนี่จะออกคล้ายๆคาวหวาน
ครับพี่
อันนี้จะเป็นแยมเบคอนครับ เราจะทำ
อย่าบอกว่าใช้เป็ดอีกนะฮะ
อ๋ออันนี้เราไม่ใช้เป็ดแล้วครับอันนี้เราจะใช้เป็นเราจะทำเป็นแยมคล้ายๆเหมือนตอนไป
ครับ
พวกแยมทาขนมปังสตรอเบอรี่แต่อันนี้
ครับ
อ่า
เราจะทำรสเบคอน
มาอันกลางดีกว่า
ที่อยู่ด้านหน้าครับตรงนี้
ครับผม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าหลักที่ผมแนะนำเลยครับคือก็จะ
ครับ
อ๋อ
เป็นเรียกว่า Captain Benedict อันนี้จะเป็นปูนิ่ม เราจะเอาปูนิ่มไปทอด แล้วก็อันนี้เราจะเสิร์ฟบนขนมปัง
อ๋อ
English Muffin แล้วก็จะมีไข่ลวกอยู่ข้างบน แล้วก็ตอนเราตัดเข้าไปเนี่ยตัวไข่ลวกมันจะ
มันจะระเบิดออกมาฮะ
ระเบิดออกมา
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นซอสให้เราด้วยกินกับปู
มันจะไหลเป็นลาวาลงมาฮะ
ครับผม
ตอนนี้ครับอาหารวางเรียงรายอยู่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่า
เราต้องมาขอขอบคุณคุณดิดก่อนขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากครับ
พี่ดิดครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้ามากินกันครับผม
จัดไป
แอะแอะ
อึ๊ะ
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย Vios All Time Friend
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะกลับมาพบกับ At Night Variety ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมกับพี่จิฟโฟ่เนี่ยโปรดปรานมากที่สุด
ครับ ที่สุดเลยฮะเรียกว่า
มันเป็นช่วงที่
ฮะ
สาระไม่มี
ครับ
ความรู้ไม่ต้อง
ครับ
คุยไม่เอา
ไม่เอา
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นจัดเลยฮะ
ครับผม
โอเคเอาเมนูอย่างนี้ก่อนดีกว่าเมนูที่เมื่อกี้พี่ดิกเขาบอกแล้วว่าเป็นเมนูที่เขาโปรดปรานมากที่สุด
มา ครับ ครับเป็ด
ขาเป็ดขาเป็ด
ขาเป็ดนะครับผม
ขาเป็ด ตุ๋น
ตุ๋น
ด้วยมันเป็ด
ด้วยมันเป็ด
แล้วก็ซอสก็เลือดเป็ดโอเคถ้างั้นลองกันเลยดีกว่า
นะครับ ลองเลยเหรอ
ลองเป็ดนี่แหละ
อ๋อลองนี่ผมอ่ะให้คุณนี่
คือมึงไม่จิ้มแล้วมันจะตัดขาด
นี่ <laughs> นี่ผมให้คุณ
โอเคมา
ผมแบ่งพี่แบ่งน้อง
ครับ
ตอนหั่นนี่คุณดูตอนหั่นเนื้อนุ่มๆนะครับคุณเนื้อนุ่มๆอุ้ยหนังกรอบด้วยหนังกรอบ
ครับ เขาบอกแล้วว่าหนังนี่จะเป็นแบบ กรอบๆนิดนึง ลองชิมกันดีกว่ามาผมจะลองแบบไม่โดนซอสก่อนนะลองแบบเปล่าๆเลยลองแค่ชิมเนื้อเป็ดอย่างเดียว
ครับ อ่ะคุณลองก่อน นะครับนี่คือเนื้อเป็ดนะครับ ไง
<laughs> อร่อยมาก
เนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไงเหนียวไหม
เนื้อมันนุ่มมากไม่เหนียว
นุ่มนะไม่เหนียวเลยกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นนะ
ต้องลองมันไม่มีกลิ่นสักนิดแล้วมันนุ่มมาก
ไอผมต้องลองนะฮะ ผมไม่เชื่อคุณหรอกผมเป็นคนที่ไม่เชื่อ
แล้วแต่
นะฮะผมลองดู
มับเขาให้ บึบงง
กรอบ หนัง
ครับ
กรอบมาก
ถ้างั้นจะลองแบบ เลือดเป็ด
อันนี้ลองแบบเลือดเป็ด
ลองแบบเลือดเป็ดนะฮะ เป็นพวกเบอร์รี่กับเลือดเป็ด
เลือดเป็ด
โอเค
ใส่ชุ่มๆเลยนะ
ครับอันนี้ผมจะลองเป็นเลือดเป็ดแล้วก็มีพวกเบอร์รี่นะฮะ
ครับ เป็นไงล่ะ
ไม่รู้สึกว่ากินเลือดเลย เหมือนเป็นซอสธรรมดาทั่วไปอ่ะ
คุณก็พูด
แต่มันอร่อยอ่ะ มันเหมือนซอสเหมือนซอสแบบซอสทั่วไปจริงๆอ่ะผมไม่รู้เขาทำยังไงนะแต่ว่า คุณไม่มีทางได้กินอ่ะ
นี่ผมลองผมไม่เชื่อคุณหรอกผมลองดีกว่า
เป็นไง บอกเลย ผมบอกเลยมันคือซอสเบอร์รี่เลยอ่ะ ใช่
ใช่ซอสเบอร์รี่
มันคือซอสเบอร์รี่เลยแต่ว่ามันกลับแปลกกว่าซอสเบอร์รี่ตรงที่ว่ามันทำให้ความเป็นเป็ดมันกลมกล่อมมากขึ้น โอเคผมบอกเลยผมจะเก็บอันนี้ไว้สุดท้ายเอาอันนี้ก่อน
ครับ ได้
โอเคนี่เป็นปลาหิมะนะ มันหนังกรอบ
หนังกรอบ
ใช่ นะผมเอาขึ้นมาแล้วนะ โอเค
ป๊าบแบบนี้
ผมจะลองนะ
อ่ะคุณลองเลยครับคุณไซมอน
ผมบอกเลยว่าต้องจิ้มดีๆเพราะว่าปลาเขานุ่มมาก
ครับ
มันมีสิทธิ์ที่จิ้มแล้วมันอาจจะแตกได้
ครับผม
เอาแล้วนะ ผมแทบไม่ได้เคี้ยวอ่ะ
มันละลาย
ผมใช้เพดานเหงือกกด
เขาเรียกว่าละลายบนลิ้นละลายในปากอะไรอย่างงี้เพดานกดโอ้โหคุณพูดคำ
ผมแทบแบบแค่แบบกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วมันหายไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
มันโอ้โห
นี่แหละครับนี่คือที่เป็นเอกลักษณ์ของปลาหิมะ
ไม่ปลาหิมะที่คุณเคยกินอ่ะ
ครับ
มันต้องเคี้ยว
ใช่น้องเคี้ยวไง
ต่อให้มันนิ่มแค่ไหนคุณลองอันนี้แล้วคุณจะรู้ว่า
ครับ
คำที่ว่าผมบอกว่าเอาแค่เพดานถูไปถูมา <laughs> มันเป็นยังไง
ครับได้ไหมผมจะลอง
มัน หาย
เดี๋ยว
คุณนับ1 ถึง 5 วิอ่ะหายไปแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องเคี้ยวเชื่อผมไม่ต้องเคี้ยว
ผมจะลองดู ไม่เกี่ยวนะ อืม อืม
คุณเข้าใจไหมว่าคือ เขาทำออกมาได้ดีมาก
อืม
แล้วมันตอบโจทย์มากแล้วคือซอสเนี่ยผมบอกเลยว่ามันทำให้ชูรสของปลาขึ้นมามากเลยมันทำให้อร่อยอ่ะปกติเราเคยกินปลาหิมะเฉพาะแบบปลาหิมะย่างซีอิ๊วแบบญี่ปุ่น
อืม
คือเจอแบบว่าเป็นซอสนี้เข้าไปนะคุณลืมไปเลยอ่ะ
อืม
ว่าปลาหิมะย่างซีอิ๊วเป็นยังไง โอเค ผมบอกเลยอันนี้ชุ่มมาก
เป็นไง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม มันละลายอ่ะ มันละลายในลิ้น
คือทุกอย่างที่มันรวมกันอ่ะตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เข้ากันเลยนะ คิดว่ามันแบบเฮ้ยมันดูเป็นเมนูที่แบบ มันคืออะไรอ่ะ
ครับ
คุณเอามารวมกันแล้วพอสุดท้ายพอกินแต่ละอย่าง
เป็นไง
อร่อยอ่ะโอเคมา
มาย้ายมาให้หมด
นี่กันดีกว่า
อันนี้คือไม่ต้องแย่งกันเลย
แต่อันเนี้ยผมบอกแล้วว่าวิธีการกินเนี่ยคุณจะมาแบบหยิบกินเหมือนแบบทั่วไปไม่ได้
ยังไง
มันต้องให้ไข่เนี่ยมันแตกเป็นลาวาลงมา
ไข่แตกเป็นลาวา
เอาแล้วนะฮะมา
โอ้ย
นี่ฮะ
โอ้ย
แล้วให้มันไหลลงมานะฮะ
โอ้ย
นี่นะครับมาโอเคถ้างั้นผมกินเลยนะคุณ
เอาเลย
ผมขอคำใหญ่หนึ่ง อร่อยมากอ่ะ คือ
มันฉ่ำแบบลงตัวคือมันฉีกกฎอาหารเช้าที่เป็นแบบว่าขนมปังแฮมทาแยมทาเนยจบอะไรอย่างนั้นฮะ
มัน แต่รสชาติมันค่อนข้างเข้มข้น
ใช่
แต่ไม่หนักท้องกินได้สบายๆผมบอกเลยว่าเด็ดจริงๆทุกเมนูที่นี่
ครับ ยอด
โอ้โห
บอกเลยว่าเช็ดปาก
อยากจะเปลี่ยนสัญชาติจริงๆเลย
ม่อนแป๊บนึงนะ
ฮะ
ม่อนดูต้นทางให้พี่หน่อย
ทำอะไร
พี่จะเอาเป็ดกลับบ้าน
เดี๋ยวขอเขาก็ได้
อ๋อสั่งใส่ห่อกลับบ้านได้
เดี๋ยวขอเขา ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
เอาเป็นว่าผมบอกเลยฮะจริงๆบอกเลยว่าทั้ง3เมนูที่วันนี้เราลองมันอย่างผมบอกจริงๆว่ามันอร่อย
ครับ ครับ
แล้วก็หลากหลายรสชาติแล้วผมบอกเลยว่ามันเยี่ยมมากถ้าใครแบบ
เยี่ยมสุดยอด
สนใจหรือชอบอาหารแบบสไตล์นิวยอร์ก
ใครเนี่ย บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบนะครับอาหารสไตล์
มาได้ที่ไหนพี่
Modern American เนี่ย
ครับ
มาได้เลยครับที่ร้าน Tribeca Restobar นะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ทองหล่อ 13 นะครับเข้ามาที่โครงการนิคอนบุระมอนะฮะอยู่ชั้น G ร้านปิดทุกวันจันทร์นะครับผมเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยคุณดิดจะนอนร้านเปิดตั้งแต่
ครับ วันจันทร์
9 โมงครับถึง 4 ทุ่มนั่นเองนะครับ
Rare cheese salt caramel
อ๋ออะไร
Rare cheese salt caramel
ช่วงหน้าเหรอ
Rare cheese salt caramel
โอ้ลาจิตาแมวี่
น คือแบบอยากไปกินมาก ช่วงหน้ากินของหวานเติมความหวานกันหน่อยกับ At Night Variety ฮะช่วงหน้าเดี๋ยวผมพาไปชิม
หวานนี่น้ำตาลเหรอ
เด็ดกว่านั้นอีกคาราเมล
ไปเลยดีกว่า
คาราเมล
ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
กลับมากับ At Night Variety ฮะช่วงนี้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปฮะผมกับพี่จิฟโฟ่เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาเติมความหวานกันในชีวิตกันหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ โอ้โห หวานอย่างแน่นอน
และตอนนี้ฮะเราอยู่กันที่นี่ครับ
SHIO Yoshoku
ครับผมจะพามากินเมนูที่บอกเลยว่าเป็น signature ของที่นี่นะฮะ
ครับ
Rare Cheese Salt Caramel
เฮ้ยมันคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้แต่ว่าผมเห็นรูปแล้วผมบอกเลยว่าน่ากินมาก
น่ากินมาก
ไปเลยไหม
ไปเลย
ไปเลยนะ
ยัง
ยังไม่เข้าไปเหรอ
ไม่เอาขาลงอีกโอ้ย
ลงดิ
บ่อยพี่เอาขาลงนั่นแหละ
ทำไมมันดูลำบากขนาดนี้
พออ้วนมันก็ทำอะไรลำบากนะ
ไปดิ ไป
ไปกินดีกว่า
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะกลับมากับ At Night Variety และตอนนี้เมนูของหวานที่ผมบอกคุณผู้ชมว่า
ครับ
มันเด็ดมันเจ๋งและวันนี้พิเศษสุดเพราะว่าตอนแรกผมบอกพี่ว่ามันเป็นแค่แบบชีสเค้ก
ครับ ยังไงฮะ
salt caramel ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อันเนี้ยเขาเปลี่ยนรูปร่างนิดนึงนี่ งงไหมเคยเห็นไหมตัวนี้คืออะไร
เฮ้ย ตัวนี้เลยนี่คือโปเกมอน
ไปไหนก็ไปเลย
<laughs> มันคือ snowman
ใช่
ครับผม
ผมบอกว่าขอแบบอลังการสุดแต่ตอนเนี้ย
ยังไงฮะ
มันเริ่มจะทิ่มลงไปข้างหน้าแล้ว
คือมันง่วงนอนตอนนี้จะ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะ
ใช่ ไม่ข้างในก็จะมีชีสเค้ก
ชีสเค้กครับ
แล้วก็จะนี่เขามีน้ำคาราเมลนี่ฮะ
คาราเมลด้วยเป็นคาราเมลซอสนะครับ
มีคาราเมลราด ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ราดเอาแต่ตอนนี้เราต้องใกล้ราดแล้วแหละมันเป็นไอติม
ต้องราดแล้ว
texture ข้างนอกมันเป็นไอติม
ครับด้านนอกคือแครกเกอร์อยู่รอบๆครับผม
ใช่ เป็นแครกเกอร์ก็เป็นเหมือนที่ ผมว่าต้องแล้วแหละเอาแล้วนะ
ต้องแล้วล่ะเอาแล้วนะเทเลยฮะ โอ้โห สวยงาม
อ่า โอเค
คือก็มีควันโผล่มาแบบนี้ น่ารักสวย
ใช่ที่จริงคือความซ่าของมันเนี่ยแทรกซึมเข้าไปแล้ว มันอยู่เข้าไปข้างในแล้วตอนนี้มันเหมือนไปเคลือบอยู่แล้วคุณดูดิมันจะข้างนอกมันจะแข็งแล้วเห็นปะแข็งแล้ว
อ๋อ ครับ ครับครับ
เมื่อกี้ยังเป็นไอติมนิ่มๆอยู่
เออ
แข็งแล้ว
เออแข็งแล้วด้วย
แข็งแล้วคุณผู้ชมแข็งแล้วแต่จะหล่นไปข้างหน้าหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งผมว่า
ครับ
ใกล้แล้ว
แล้วไงเทคาราเมลซอส
คาราเมล โอ้โหนิ่มมาก
ไหน
คุณลองเอาช้อนจิ้มลงไปปั๊บ
เฮ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม ปั๊บ
นี่นะฮะ นี่ฮะ
ปั๊บ นี่นะฮะ
นี่ฮะมันเป็นแบบข้างในมันจะเป็นยังเป็นไอศครีมอยู่ข้างในยังแข็งอยู่เรากินลูกข้างบนกันเลยดีกว่า
ครับผม ได้
กินพร้อมกันเนี่ยก็คือมีทั้งคาราเมลแล้วก็มีทั้งแครกเกอร์
ครับ ครับ
ควรเลยนะ
งั้นตักแครกเกอร์มาราดนะทีนี้
ใช่ครับผมถูกต้องโอ้โหคุณกินไปนะเนี่ย เอาแล้วนะผมลองแล้วนะ
มา ลุย
ผมชอบคาราเมลหน่อยนะฮะ
นุ่มหอมมาก นุ่มแล้วหอม ไม่ได้หวานมากนะเหมือนจะหวานมากแต่คือไม่ได้หวานมาก
เป็น เอาตรงว่าตัวไอศครีมเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับเป็นแบบ เป็นชีสเค้กแบบชีสเค้กไอศครีมแบบค่อนข้าง รสชาติ แบบเย็นๆจืดๆไปเลย
ครับ
และตัวที่มีรสชาติคือคาราเมล คาราเมลเนี่ยรสชาติโดดมาเลยว่าแบบหวาน แล้วก็หอม
หอม หอมกลิ่นคาราเมล
โอ้โห ลูกนี้นะราดให้หมด ราดพริกราดพริก
ตักมาร้านนี้
เอาแล้วนะ
แผ่มา
เจาะลูกข้างล่างกันนะ
จอดเลยครับ ปั๊บ
นี่ฮะโอ้โหข้างล่างตรงกลางๆนี่ก็ยังนิ่มอยู่นิ่มมากนิ่มมาก
นี่ให้ดูใกล้ๆนะฮะจะได้เห็นนะครับนี่ฮะ
นิ่มมาก นี่แหละฮะ เอาแล้วนะ
เอาเลยครับคุณ
นี่ฮะ
เป็นไงมาผมบ้างนะ
มันยังมีบางส่วนที่มัน ยังจับตัวเป็นก้อนเหมือนเป็นชีสเค้กแบบเป็นก้อนๆอยู่
ครับ
แต่โดยรวมเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นวิปครีม
อืม
ความรู้สึกเหมือนวิปครีมแต่ไม่ใช่วิปครีม
ใช่ แต่ไม่ใช่วิปครีม
มันใกล้เคียงวิปครีมมากนะแต่มันไม่เหมือนรสชาติมันอร่อยหวานหวานมันกว่า
คือ มันมีความนุ่ม
วิปครีมคือเลี่ยน
วิปครีมคือหายไปเลยแต่นี่มีความนุ่มนะครับแล้วก็หอมในตัวของมัน
ใช่ไหม บางคนอาจจะบอกเฮ้ยAt Night Variety พาไปกินวิปครีมอะฮะไม่ใช่เราพามากินชีสเค้ก
ครับ
มันเหมือนชีสเค้กมันเหมือนชีสเค้กที่ทำมาเป็นแบบ snowball เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันไม่ใช่วิปครีม
ครับ
มันความหนาแน่นของมวลมันมากกว่าแล้วเวลากินแล้วเรารู้สึกแบบโอ้อร่อยหวานหอม
ครับผม ใช่ครับ
ผมกินแล้วนะ
อ่ะคุณกินได้เลยฮะ นี่ครับ
เนี่ยตรงกลางๆเนี่ยบางส่วนบางทีมันยังแข็งอยู่ยังเหมือนไอศครีมอยู่
อืม
นะ
สตรอเบอรี่คนละครึ่ง มาพี่แบ่งปัน
ไม่เป็นไรเอาไปเลยผมรู้คุณชอบครับผม
เอาเลยนะ ผมชอบสตรอเบอรี่มาก
ตามสบาย
ถ้าเป็นไปได้นี่ถ้าผมยังไม่บวชให้คุณพ่อคุณแม่นี่ผมจะบวชให้สตรอเบอรี่ด้วย
สาธุ
<laughs> อร่อย เลย
อืม
โอ้โห
อร่อยอร่อย
บอกเลยว่าวันนี้นอนแบบว่าหลับฝันดีแน่ๆเพราะว่าได้ตบของหวานตอนกลางคืนก่อนนอนอีกโอ้โหแจ่มเลยทีนี้
ครับ ครับ อืม
ผมบอกเลยว่าร้านนี้นะฮะไม่ได้มีแค่ของหวานอย่างเดียวยังมีของคาวอีกหลากหลายเมนูและของหวานอีกหลากหลายเมนูนะใครสนใจครับมาได้เลยครับที่ร้านนี้ครับร้านอะไรครับบอกเข้าไป
ครับ ครับ SHIO Yoshoku ฮะ
ถูกต้องครับตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ่ะ ชั้น 8 ครับที่เอ็มคอเทียโซนเฮลิกครับผม
ครับผม หรือว่าใครจะใกล้กับสุขุมวิทนะครับก็ไปที่สุขุมวิท
ครับ
49 ได้ใกล้กับโรงพยาบาลสมิติเวชนั่นเองนะครับ
ครับ เวลาเปิดปิดที่นี่ก็ตามเวลาห้าง
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนครับมีร้านอาหารดีๆเจ๋งๆนะครับแนะนำมาได้ที่แฟนเพจรายการของเราครับที่ facebook.com/atnigtvariety นั่นเองครับ
เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราสองคนหมดเวลาเพียงเท่านี้ฮะกลับมาพบกับเราสองหนุ่ม At Night Variety ได้ใหม่ทางช่อง 5 แห่งนี้ทุกวันอาทิตย์ 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ